ชาปนสถานของกองทบกไม่ได้มีแต่เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะต่างจังหวัดก็มีเช่นเดียวกันอย่างในส่วนของสาขากองทัพภาคที่2ที่จังหวัดนครราชสีมาก็พึงจะทําการชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 รายที่5ไปไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ชาปนาสถานกองทัพบกสาขากองทัพภาคที่สองวัดสุทธจินดาวราวิหารอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาได้ทำการชาปนกิจศพนายวัชรินจุธาจันทร์อายุ44ปีผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 เป็นชาวจังหวัดสุรินค่ะรับราชการที่แขวงสารวัตรรถจากนครราชสีมาในตำแหน่งพนักงานรถจาก5ฝ่ายการช่างกลจังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้เสียชีวิตรายที่5ของจังหวัดนครราชสีมานะคะซึ่งกองทัพบกโดยกองทพัพภาคที่ และมนทนฐานบกที่21ได้ขอดูแลประชาชนในวาระสุดท้ายของชีวิตซึ่งได้ให้ชาปนสถานกองทัพบ,บกสาขากองทัพภาคที่2วัดสุทธศจินดาวราวิหารทำการชาปนากิจผู้เสียชีวิตภายใต้มาตรการป้องกันโควิด1 9อย่างเคร่งครัด เจ้าหน้าทีก็ปฏิบัติตามกันแล้วก็มีญาติเข้าร่วมงานประมาณ10คนทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะโดยผู้เสียชีวิตรายอื่นๆหากญาติประสงค์ที่จะขอความอนุเคราะห์ในการให้ชาปนาสถานของกองทัพบกทาการชาปนกิจศพให้สามารถติดต่อได้นะคะในส่วนของสาขากองทัพพักที่2หมายเลขโทรศัพท์044-251-47 8ค่ะ